ธุรกิจ service ไม่ว่าจะคลินิก ร้านอาหาร หรือให้บริการในรูปแบบใด คุณยังปวดหัวกับเรื่องแบบนี้อยู่หรือเปล่า ต้นทุนแฝงที่มาแบบไม่รู้ตัว ค่าแรง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเดินทาง อุปกรณ์สิ้นเปลือง รายละเอียดที่พูดทั้งวันก็ไม่มีวันจบ ไม่รู้ต้นทุนที่แท้จริง งานต่อหนึ่งงานได้เงินแต่มันคุ้มค่าจริง ๆ หรือเปล่า กำลังขาดทุนหรือได้กำไรจริง ๆ กันแน่ การต้องรอนานๆ เพื่อสรุปยอดทั้งปีว่าที่ผ่านมามันคุ้มทุนใช่ไหม ไม่เห็นรายละเอียด ไม่สามารถวิเคราะห์ และจะแก้ไขอย่างทันทีก็ทำไม่ได้ MAC ไฟว์ Legacy จะมากำจัดปัญหานี้ทิ้งไป ให้คุณรู้จักต้นทุนอย่างละเอียด มีรายงาน เอกสาร การวางบิลไม่ต้อง manual สามารถวิเคราะห์ เห็นที่มาที่ไป เห็น อาร์ โอ ไอ เห็นไวกว่าเจ้าอื่น แล้วกำหนดแนวทางได้อย่างชัดเจน พัฒนาให้ธุรกิจคุณโตขึ้น ติดต่อ MAC ไฟว์ Legacy Demo ฟรี วันนี้เลย